จังหวัดเรางบประมาณเยอะก็เหนื่อยนิดนึง
ครับ ก็ขอเป็นก็ต้องทำเป็นด้วย ได้คลังเก่งพื้นที่ให้ ต้องเอาใจ ไปพร้อมกันนะ
ค่ะ
สัดส่วนชายกับหญิงใกล้ๆกันค่ะประมาณ50%พื้นที่โดยรวมทั้งหมด6ล้านไร่เศษๆค่ะเป็นภาคเกษตรกรรมซะ78%ปริมาณฝนในปี66นี่ก็คือตอนนี้วัดได้อยู่ที่238มิลลิเมตรนะคะต่ำกว่าค่าเฉลี่ย5ปีย้อนหลังประมาณ8%ค่ะมีโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เช่น ปราสาทหินเขาพนมรุ้งแล้วก็มีสนามแข่งขันกีฬาของประเภทฟุตบอลกับจักรยานยนต์ทางเรียบที่ได้มาตรฐานโลกเช่นสนามช้างอารีนาแล้วก็อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตค่ะ สำหรับผลการใช้จ่ายงบประมาณนะคะ ในปี 65 ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์เราได้รับจัดสรรงบประมาณ 11,743 ล้านบาทค่ะเบิกจ่ายได้87%แล้วก็ถ้าเป็นผลการใช้จ่ายอยู่ที่99.67%ค่ะถือว่าผ่านเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลกำหนดทุกประเภทงบรายจ่าย ในช่วงของปี 66 นะคะข้อมูลตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงณวันที่ 31 พฤษภาคม 8 เดือนนะคะยังอยู่ในช่วงของไตรมาส 3 ค่ะตอนนี้เรารับจัดสรรมาแล้วทั้งหมด 12,059 ล้านบาทเบิกจ่ายได้60%ค่ะ
บาทเศษนะครับผลการจัดเก็บรายได้นะครับจัดเก็บได้
ตาม
1,766 ล้านบาทเศษนะครับซึ่งต่ำกว่าประมาณการอยู่ที่ 282 ล้านบาทเศษ หรือคิดเป็นร้อยละ 13.79 ครับผม สาเหตุที่จัดเก็บนะครับ รายได้นะครับของสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่บุรีรัมย์นะครับ ประการแรกนะครับ จะ เป็นโรงงานสุราขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งโรงงานสุราขนาดใหญ่นะครับก็จะเป็นฐานภาษีที่สำคัญของพื้นที่บุรีรัมย์
2,144.858 ล้านบาท ซึ่งเป็นของเฉพาะสรรพากรจัดเก็บ 1,783.227 ล้านบาทค่ะ สำนักงานสรรพากรพื้นที่บุรีรัมย์สามารถจัดเก็บได้นะคะ จนถึงเดือนพฤษภา 2566 นะคะ สามารถจัดเก็บได้ 1,145.799 ล้านบาท ซึ่งสูงกว่าปีก่อน 94.7 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 9 และสูงกว่าประมาณการที่ได้รับนะคะ 88.564 ล้านบาทนะคะ คิดเป็นร้อยละ 8.38 ค่ะ มีหลายผู้ประกอบการที่อยู่ในการกำกับดูแลนะคะ 34,342 รายนะคะ เป็นบุคคลธรรมดาและคณะบุคคลจำนวน 28,420 ราย และเป็นนิติบุคคล 5,922 รายนะคะ เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ 4,662 ราย คิดเป็นร้อยละ 13.58 ค่ะ ซึ่งกลุ่มกิจการที่มีผลต่อการจัดเก็บภาษีของบุรีรัมย์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะ ขายปลีกขายส่งค่ะ แล้วก็เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ แล้วก็กลุ่มยางพารา
หมดแล้วนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยก็วันนี้ก็คิดว่าได้ มองเห็นว่าควจ.ที่ทุกคนก็ทำงานเต็มที่ ทุกหน่วยงานทำงานตามเป้าหมายเกินเป้าหมายไม่ใช่ตามเป้าหมายเกินเป้าหมายทุกหน่วยงานก็ต้องชื่นชมว่าที่นี่เก่งมากขยันมากนะคะยกเว้นท่านคลัง คือท่านคลังไม่เป็นไปตามเป้าหมายท่านผู้ว่าเนื่องจากได้รับงบเยอะเมื่อเช้าท่านผู้ว่าบอกว่าขอเป็นก็ต้องใช้เป็นด้วย นะคะแต่คนใช้เผอิญไม่ใช่คลังคนใช้เป็นคนอื่นท่านคลังก็พยายามเต็มที่ก็สู้ๆนิดนึงนะคะท่านคลังนะคะท่านผู้ว่าจะเอาที่ต่ำกว่า20น่าจะยากนะคะดูจากตัวเลขค่ะก็เลย
ผมมองว่า ทางกระทรวงการคลังก็เป็นเหมือน คือหน้าที่ถ้าเรามองหน้าที่เนี่ยก็เป็นเรื่องของการจัดเก็บแล้วก็การบริหารรายได้ของประเทศถูกไหมฮะ คือผมมองว่า ถ้ากระทรวงการคลัง จริงๆน่าจะมีข้อมูลอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ คือมันก็เหมือนการบริหารบริษัทมหาชน
ค่ะ
คือถ้าระบบบัญชี เราไม่เห็นเราก็จะไม่รู้ถูกไหมฮะว่าที่เราลงทุนไปเนี่ยมันกลับมาเป็น GDP ย้อนกลับมาให้ประเทศนะ
ค่ะ
คุ้มไหมถูกไหมฮะ คืองบประมาณก็ออกมาจากกระทรวงการคลังซึ่งทางกระทรวงการคลังก็น่าจะรู้ ว่ารายจ่ายมันไปทางไหนถูกไหมฮะ คือมันก็มีงบลงทุนกับงบประจำ คือเราในฐานะที่เราดูภาพกว้างๆนะครับที่ตั้งแต่ประชุมกับทางภาครัฐมาก็มองว่างบประมาณที่ลงไปเนี่ยอยากให้
ค่ะ
ลงไปให้ถูกจุด ให้มันได้ผลให้มันได้ GDP ย้อนกลับมา ไม่ใช่ว่า ลงไปตามแรงผลักดันของการเมือง หรือว่าลงไปตามแรงผลักดันของอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยฮะแล้วสุดท้ายมันไม่ได้ GDP กลับมา ก็คือค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็ ประชาชนลงทำยังไงก็ได้ถ้าให้อย่างค่าแรงขั้นต่ำ ก็ควรจะต้อง ปรับให้สมดุลแต่ก็ไม่ควรจะขึ้นไปทีหนึ่งมากๆซึ่งมันก็ทำให้ผู้ประกอบการปรับตัวไม่ทันนะ สุดท้ายก็ แรงงานเราก็จะ จ้างน้อยลงคือเคยบอกกระทรวงแรงงานหลายทีว่าการขึ้นค่าแรงทีละเยอะๆเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกจ้างจะได้นะ บางทีมันจะย้อนกลับกลายเป็นว่า ผู้ประกอบการไม่กล้าจ้างแรงงานมากขึ้นเพราะว่าทำให้ต้นทุนสูงโดยใช่เหตุ
ไฟฟ้าจากสูตรเพราะตอนนี้ผมเข้าใจว่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะ
ครับ
SME ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับเพราะภาวะเศรษฐกิจแบบทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น อะไรอะรายได้ทุกอย่างอะไรมัน ยิ่งช่วงนี้มันอยู่ในช่วงรอยต่อที่ตั้งรัฐบาลได้ไม่ได้มันก็ดึงกันไปดึงกันมามันก็เลยทำให้คนตัวเล็กๆอ่ะ ก็มีปัญหาเงินเฟ้อก็สูง ดอกเบี้ยแบบที่ท่านบอกมาเกินมาดอกเบี้ยก็ค่อนข้างที่จะสูงมาก
ค่ะ
SME ก็ต้องมารับ ส่วนต่างแต่ที่ถ้าผมเรามองในแง่ของลักษณะของเรื่องดอกเบี้ยตัวนี้เราก็มองว่า ส่วนต่างของเงินฝากกับเงินกู้นี่ค่อนข้างที่จะสูง ส่วนต่าง gap margin ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ gap มันค่อนข้างที่จะห่างเพราะฉะนั้นถาม
มีรายได้เข้าประเทศคือมาจากการท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่นะครับแต่กลายเป็นว่างบด้านท่องเที่ยวโดนตัดหมดเลยนะครับโดนหั่นนะครับงบททท.โดนตัดนะครับงบ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็โดนตัดงบอีเวนต์นะครับที่จะสามารถดึงคนได้ก็โดนตัดนะครับก็อย่างปัญหาที่พบนะฮะเหมือนกันฮะค่าแรงแพงนะครับปุ๋ยแพงนะฮะของแพงท่องเที่ยวด้านการเกษตรตอนนี้ก็กระทบเพราะว่าปุ๋ยแพงมากๆนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยยูเรียนะครับจาก600-700ตอนนี้ไปปาไป1,000 กว่าบาทแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเรื่องดอกเบี้ยนะครับซึ่งภาคการท่องเที่ยวนี่กระทบหมดทุกอย่างเลยนะครับค่าแรงก็หนักนะฮะก็แล้วก็อย่างในเรื่องของชุมชนท่องเที่ยวว่าบางทีแบบเบิกค่าอาหารได้ค่าเบรกได้ประมาณนี้นะครับ
อืม
3-4 10 ปีแล้วก็ยังเท่าเดิมเพราะฉะนั้นค่าของมันแพงขึ้นบางทีทำให้ชุมชนบางทีไปสู้กับภาคธุรกิจใหญ่ไม่ได้อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็
ค่ะ อืม